สวัสดีครับ วันนี้พามาดู บ้านสวนหมื่นพันความฝัน มาดูยูคาลิปตัสสีรุ้งนะครับ หรือบางทีก็เรียกกันว่ายูคาลิปตัสสายรุ้ง อันนี้ปลูกตั้งแต่ต้นสูงแค่คืบนะครับ ผ่านมาประมาณสัก 4-5 ปีนะครับ มีอยู่ในสวนน่าจะสัก 40-50 ต้นนะครับ ก็คละไซส์กันไปเพราะว่า แต่ละปีเอามาลงไม่เท่ากันนะครับ ความจริงลงเป็นพันต้นนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจมันเท่าไหร่มันก็ตายไปหลายต้นเหมือนกันนะครับ อันนี้พามาดูต้นที่รอด นะครับ บางต้นก็สีสวยนะครับ บางต้นก็สีจืดๆหน่อย เพราะตามสภาพดินนะครับ แต่ต้นนี้นี่ เดาใจไม่ถูกครับ มันแดงทั้งต้นเลยครับต้นนี้ อ๋อ น่าจะตายนะครับต้นนี้ ตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าข้างบนมันเริ่มเหี่ยว อาจจะไม่รอดนะครับ มะยงชิดเริ่มติดลูก ปีนี้อาจจะไม่ดกนะครับมะยงชิด ปีนี้ไม่ดก เป็นดอกแต่ว่าฟอหมดนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงไม่ได้ฉีดยา ส้มโอ ดอกสีทองก็เรียกส้มโอทองสยามอะไรสักอย่าง ซื้อมาต้นละ 600-700 เหมือนกันนะครับ ปีนี้มะม่วงมะขามเทศเยอะ ถ้ามะขามเทศก็ดอกเต็มต้น ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า แต่มะม่วงนี่ ปีนี้ น่าจะอลังอยู่มั้งครับปีนี้ ออกดอกทุกต้นเลยครับ ในสวนมีเป็น น่าจะ20ต้น 20 ต้นขึ้นนะครับ แล้วผมปลูกคละสายพันธุ์ คิดว่าปีนี้น่าจะได้กินนะครับ กล้วยก็เริ่มวายเพราะว่า ต้นไม้มันเริ่มโตมันก็จะบังแสงแดด มะยงชิดก็น่าจะพอได้อยู่ครับปีนี้ อันนี้มะนาวนะครับ ต้นนี้มะขามเทศ ปลูกกับมือครับ พันธุ์ไหนที่เขาว่าดีผมก็ซื้อมาหมด ละมุดนี่ติดลูกทั้งปีนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ชิม มะขามเทศนี่ดอกเต็มต้น ละมุดนี่มาทีไรเจอทุกทีแต่ยังไม่เคยกินตอนที่มันสุก มะม่วงก็มีลุ้นนะครับ ดอกเยอะแต่บางที มันไม่ติดลูกก็ช่วยไม่ได้นะครับ ขนุนก็มี อันนี้ก็ขนุนนะครับ ยูคาลิปตัสก็ต้นใหญ่กว่าโคนขานะครับ ไซส์น่าจะได้ประมาณสัก5นิ้วเกือบจะขึ้น6นิ้วนะครับ แก้วเจ้าจอมก็ บางปีมันก็ออกดอกนะครับแก้วเจ้าจอม เริ่มเห็นดอกนะครับ เริ่มเห็นดอกบ้างนิดหน่อย แต่ปุ๋ยเขาไม่ค่อยดีน้ำไม่ค่อยดีก็เลยไม่ค่อยได้ออกดอกเท่าที่ควร อันนี้ก็ยูคาลิปตัสสีรุ้งนะครับ อันนี้ยูคาลิปตัสสีรุ้งนะครับ อันนี้ทองกวาว ต้นนี้ดอกสีเหลืองนะครับทองกวาวต้นนี้ ยูคาลิปตัสสีรุ้งครับแดง อันนี้ก็ยูคา บ้านสวนหมื่นพันความฝันนะครับ พวงคาม อยากให้คุณได้เห็นตอนที่มันออกดอกแบบ สะพรั่งนะครับ ตอนนี้มันสีม่วงจัดๆอยากให้คุณเห็นจัง อันนี้นี่เพิ่งออกนะครับ เต็มต้นนะครับ เต็มต้น อันนี้ใช่หมดนะครับทั้งต้น เราติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนน ถนนทางหลวง ก็ รถขนดิน6ล้อวิ่งสวนกัน2คันสบายๆนะครับก็ถนนใหญ่พอสมควร ก็ห่างจากสุวรรณสอนประมาณสัก3กิโลนะครับ อันนี้จะพาเดินเข้าสวนไป นะครับไปดู ซุ้ม ต้นพยอม มา2อาทิตย์ที่แล้วนี่ออกดอกนะครับ ตอนนี้น่าจะร่วงไปแล้ว ครับเห็นแต่ร่องรอยนิดหน่อยก็น่าจะร่วงไปแล้วปีนี้เขาออกดอกปีแรก ต้องรอให้เขาออกบานสะพรั่งนะครับ อีกสักปี2ปี ส่วนไอ้ ทองกวาวสีส้มนี่ก็เด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ มองเห็นได้ไกลนะครับเป็นทองกวาวสีส้ม วันนี้ตัดไม้ไผ่ ดำอินโดนะครับ มันตรงดีนะครับดำอินโดนี่ แล้วก็กอเขาสวยด้วย มีสัก 20-30 ลำแต่ผมตัดออกมาเล่นๆสัก3ลำ ไม้สีสวยนะครับเดี๋ยวไปทำ ไอ้ ที่เลื้อยให้กับต้นไม้ที่บ้านนะครับ ทองกวาวสีส้ม จะเห็นว่าใบไม้มันเริ่มร่วงนะครับมันปีนี้มันแล้งจัด อันนี้ทองกวาวนะครับ ทองกวาวต้นนี้ปลูกตั้งแต่สูงแค่ศอกเดียวนะครับ เหลือเชื่อมากเลย มันบ่งบอกถึงว่า ความพยายามถ้าเราใส่ใจมันนะครับ เอาน้ำขวดมาลดนะครับไอ้ต้นทองกวาวต้นนี้ เพราะว่ามันมาปลูกทีหลังเพื่อนก็เลยต้อง ใส่ใจเป็นพิเศษ ประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ นู่นเลยครับไปสูงกว่าพวกละ แล้วก็เขาออกดอกสีส้มสวยมาก ลองจินตนาการตอนที่ ไอ้ต้นที่มันอยู่ติดกับบ้านนะครับ ทองกวาวสีน่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ ไอ้2ต้นหน้าบ้าน3ต้นหน้าบ้านเนี่ยไอ้ซุ้มเนี่ย ถ้ามันโตขึ้นมาแล้วมันออกดอกนะครับ คงจะ ได้บรรยากาศบ้านสวนที่ มี ไอ้ต้นทองกวาวดอกทองกวาวนะครับ ก็คงจะสวยงาม ตามที่ได้ออกแบบเอาไว้ครับ ผมพาขึ้นไปดู ซุ้มไผ่หน่อย ซุ้มไผ่นะครับ เดินขึ้นไปดูหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็มาละ อู้ จิ้งเหลนนะครับจิ้งเหลน โอเค สุดยอดครับ สวนที่ ปลูกแบบ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับว่ามันจะดีไหม หน้าตามันจะออกมายังไงนะครับ มันมองเห็นภาพไม่ชัดหรอกครับตอนทำ แต่พอปลูกไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับทีละเล็กทีละน้อย มันขึ้นหมดนะครับ อย่างข้างหน้านะครับมีต้นสน2ต้น ไอ้นั่นก็จงใจเอาไปปลูกนะครับ สน2ต้น ก็ไม่นึกว่ามันจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็รอดมา2ต้น เอามาปลูกน่าจะมี 5-6 ต้นนะครับ กล้วยก็เหมือนกัน ก็ปลูกไปทั่ว เดี๋ยวพาเดินลงนะครับ ซุ้มไผ่เดี๋ยวอาจจะต้องแต่งดีๆเพราะว่า บางช่วงทางมันแคบนะครับ แต่ผมก็ว่าสวยดีนะ ถ้ามีทุนต่ออีกสักหน่อยนะครับ ไอ้บ้านหลังเล็กๆบนเนินเนี่ยจะเป็นที่พักตากอากาศที่สุดยอดมากที่หนึ่งนะครับสำหรับ ตัวเองที่ทำเองนะครับสร้างเอง จ้างช่างมาทำ ด้วยแรงน้ำพักน้ำแรงเรานะครับ มันจะสวยแบบ จะรู้สึกว่าเราก็ทำได้นะครับ มันจะเป็น กำลังใจตัวหนึ่งให้เรา มีความมั่นใจ ในความสามารถเรามากขึ้นนะครับว่าเรา สามารถที่จะคุมงานคุมโปรเจกต์ได้หรือเปล่า สามารถที่จะทำฝันของตัวเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับงบประมาณบริษัทไม่เกี่ยวกับความช่วยเหลือบริษัท ไม่มี committee ไม่มีทีมงานนะครับ เราก็คิด คนเดียวนะครับ ออกแรง ออกแบบ จ้างช่างคุมช่าง หรือแม้กระทั่งขุดหลุมปลูกต้นไม้เองนะครับ อันนี้ก็คือ เกิดจากความตั้งใจแล้วก็ความอดทนน้ำพักน้ำแรงเราล้วนๆนะครับ พอมันเสร็จเป็นชิ้นเป็นอันมันก็ มีความสุขนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับที่มีฝันที่อยากจะทำให้มันสำเร็จ นะครับ ผมเอาใจช่วยเต็มที่เพราะว่าเคยทำมาแล้วรู้ว่ามันลำบาก มันต้องการกำลังใจมันต้องการให้มีคนมาช่วย บางทีมันก็ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเชื่อมั่นเอามาเฉยๆก็มีนะครับแต่ ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็ดีเองครับเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็ ประสบความสำเร็จ ครับเย็นละ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอนี้เสร็จก็จะกลับบ้านนะครับ อย่างที่บอกปลูกมะม่วงไว้ทั่วสวน นะครับมะม่วงมันจะโตดีถ้ามันได้แดดเยอะนะครับอย่างต้นนี้ มันก็น่าจะเป็นพวก ไม้น้ำดอกไม้ก็เป็นพวก มันขุนสีอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าตั้งใจเพราะว่าที่บ้านชอบทาน แยกกันปลูกนะครับอีกมุมนึง เอาไปปลูกไว้ ใต้ร่ม ต้นกฤษณามันก็ ไม่โดนแดดมันก็ไม่โตนะครับ โอเค กลับมาจบตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรง ต้นดอกทองกวาวนะครับ หรือดอกจานบ้านเรานะครับ สีส้มสวยเลย วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่จะทำต่อนะครับ จากความ หวังดีแล้วก็กำลังใจจากบ้านสวนหมื่นพันความฝัน วันนี้ Coach Kom สวัสดีทุกท่าน ขอให้มีความสุขครับ